เบียร์น้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่
ยังว่าตกข่าว ไปอยู่ไสบ่มีคน
ได้หยังนั่นแม่
ข่าววุ่นเลย
บ่มาเอาคลิปนำเขา
นะแม่ได้หยังนั่น
ได้หยังเนี่ยค่าย
เป็ดน้อยบ่
ได้เป็ด ได้เป็ดเทิงฟ้าบินลงมาให้คนเฮ็ด
<laughs> เป็ดเทิงฟ้าบินลงมาให้คนเฮ็ดว่าซั่น
เอ้ย ชั่วปานนี้ก็ฮู้จักลงมา
<laughs> โอ้ เอาเบียร์น้อยมาอยู่นี่แล้วติ
มันเอามาไว้นี่เลย
มา ได้ออกมาแต่เมื่อใด
พร้อมใหญ่รถ
โอ้ เพราะเข้าดาวแล้วปุ๊บ
คือว่าโทรบอกโทรเอิ้นแน่
บ่ เข้าดาวแล้วพ้อกันอยู่ป่าอ้อย แล้วก็มานี่เลยนะ โอ้
โรงเรียนไหนวะ
<laughs> เบียร์น้อย
โอ้ แม่นเว้ย แม่น
เอา เอา
เข้าดาวแล้ว แล้วก็
ไปพ้อกันอยู่ป่าอ้อย
ค่อยจังได้มานี่
วันที่หยังวะ เฮาไปพ้อเบียร์น้อยอยู่ป่าอ้อยแม่วุ่น อันนี้สิไปตัดอ้อยบ่นี่ ฮะ ไปตัดอ้อยบ่ <laughs> สิไปไส หาฟืนมาดังไฟน่ะ อาบน้ำไปปีนี้ อาบแล้วเรียบร้อย ย้อนหยัง
น้ำปลาเป็ด
โอ้ ย้อนหาปลา
เป็นยัง นี่ ยังคุ้นเนาะ
นี่ครับ เขามาอยู่นี่แล้วครับ ป่ายางบ้านขวาว ใช้ได้พัก <laughs> เถ้าแก่รถเกี่ยว เสี่ยลิฟ ฮู้จักบ่เบียร์ ลาวบ่แพ้ฟ้าบันดาลกันเด้ ลาวเอารถเกี่ยวติดโลมเอาแมคโครไปดึงคือกันเด้ ถามว่าหั่นนี่
สู้ฟ้าบันดาลบ่ได้
เออ สู้ฟ้าบันดาลบ่ได้ เออ
ของแท้
<laughs>
เขาสบายขึ้นรถไปก็ได้
เอารถ 10 ล้อ รถหยังได้แล่นไปนี่ อ๋อ มื้ออื่นแม่นบ่ครับ พรุ่งนี้ครับ 10 ล้อนี่ก็จะเป็นชุดวิ่งสต็อกทราย ยังเหลืออีกเยอะ นี่ก็จะเป็นแคมป์ที่พักนะครับ บริเวณสามแยกพอดี แต่ก่อนสามแยกนี่เขาเอาข้าวปุ้นเอาหยังมาเซ่นแม่นบ่แม่ บ่ สมัยอันอิหยังแหม ตอเต่าตอหยังแหม <laughs> สอเสืออิหยังแหม
สอเสือออกก่อน ตอเต่าออกก่อน
เออ โอ้ย ก็เบิดข้าวปุ้นหลายโลคือกันนี่
ลูกชายลูกญิงนั่นละ มัน
ญิงล้วนชายล้วน
เออ เอาละ นี่ละเสียหมอลำมักงานคือกัน วันที่ 16นี่ละ
เอามางานอยู่ไสแม่
นี่ละรางวัลที่หนึ่งอยู่แถวนี่ละ
อ๋อถือกับคันถือรางวัลที่หนึ่งงานหมอลำเลย
แถวสามนี่ละสามแยกนี่ละบ่มีคนเบิ่งเบิ่งเจ้าของอะจ้ะ
ไว้กะติเขากะติมาคือกันแล้วกัน
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
<laughs>
รางวัลที่หนึ่งเนาะบ่คนมาเบิ่งเบิ่งเจ้าของ
เออ เบียร์น้อยก็สิเป็นเจ้าภาพแต่งตัวหล่อๆเด้อคันฮอดมื้อนั้นเด้อเบียร์
โอ้น่ะหมอลำอยู่ทางฝนแม่นบ่แม่นบ่เบียร์
ไม่ลืม
หมอลำอยู่ในบวก
<laughs>
ตั้งแต่บ้านเจ้าของเขาก็ยังเอาอัน ขวดมาฟาดอัน
หัว
ทีมเจ้าของเนาะ
อีหลีน่ะ
เออ บ้านข่อยแห่อยู่บ้านข่อยไปบังปีใหม่
เขาเอาขวดมาฟาดเลย
เอามา
ฟาดหัวบักเด็บข่อยหมู่ข่อยพากันยองเลยแล้วบัดนี้
โอ้
มันได้ข่อยสองหมัดว่าข่อยมันก็ได้มันขึ้นสองหมัด
บู มึงได้สองมาด้วยกัน
เออ
โอ้แสดงว่ามึงนี่เป็นพระเอก
โอ้ไวเติบ
ไม่ข่อยหูโตไว้ ผมฟาดผมข่อยจ้องแล้วบักนั้นข่อยจ้องบักนั้นไว้แล้ว
เออ
ปุ๊บมันใส่ข่อยผมข่อยก็ใส่กันคืนเลย
โอ้เป็น
แลกกันต่อแลกกันเลยเหรอ
เจ้ บ่มีอาวุธตัว
มันล่มวะข่อยบ่ล่มวะ
บ่มีอาวุธตัว
บ่มี
มือต่อมือเลย
เออ
เออ
กำปั้นล้วน
ได้ยินเสียงบักนึงว่ายิงปืนวะ
โอ้มีปืนอีก
กระจกรถพ่อค้าลูกชิ้นวะ บ่ถือผู้ใดด้วย
<laughs>
ว่า
โอ้เป็นมวยตัวนี้ ได้วิชามวยจากไอ้ตุกมาหลายแม่นบ่
เดี๋ยวจังหน่อยจุกมาเป็นหัวหน้าทีมตีอยู่กุญแจ
ไอ้ตุกเราสิกลับมาเมื่อใดอีกบัดนี้
เออใครว่าเป็นหัวหน้า
ใกล้ๆแล้วเด้เนาะ
เขาอยู่ว่าสังกัด
เนี่ยหลังสงกรานต์
เขาอยู่มาปราบพวกมึงมันอยู่
พี่ตุ๊กตาทองนะครับ มื้อนั้นได้ใส่ชุดได้ใส่กางเกงนักมวยบ่มื้อไปเต้นรถแห่ เว้ย
ใส่ขาเหย้า
เฮ้ยคันใส่กางเกงนักมวยบ่มีไผกล้ายุ่งเลยเด้
ตีบางอันนี่อยู่นะ
อินเดียอยู่หนาตรงนี้เลยเหรอ
นี่บางอันเนี่ยนะ
ว่างั้นช่วงเข้าดาวได้มีผู้สาวไปเข้าดาวนำบ่
คือจังว่าตีบักเวฟก็จังตีได้ว่าตี
บ่มี
แล้วมันเอาขวดเบียร์ฟาดหัวบักดิบ
มันคือได้ตีบักกัน
ฟาดแตกบุกหมู่ข่อยพากันยองเลยเหรอปะนี่
นี่มื้อนี้มีอีกอยู่เด้รถแห่ไปบ่ อยู่แคนดงแล้ว
กินเขาตัวน่ะ
รถแห่ปะทะนันทวันเด้มื้อนี้ แม่
กินเขาตัวน่ะ
รถแห่ปะทะนันทวันเด้มื้อนี้
อยู่ไสอยู่หัวบ้านบ่
ถ้าออกมาบ้าน บวชนาแซงนี่แหม
โอ้ยคนเหรอว่าเสียงดัง
เลี้ยววิทย์หมู่บ้านมาก็แม่นเลยอยู่นับอยู่ซ้ายมือกลางทงเลย
ค่ะ
คันเฮาไปจากประวัตินาแซงก็
นะ
ก่อนที่เขาน่ะ
อยู่หลังตรงอ่ะหลังร้านค้าใหญ่น่ะแม่นบ่
น่าสิแม่นครับ
มองมีเหล้าหลังร้านค้าใหญ่มันร้านค้าใหญ่ที่อยู่มุม แล้วก็มันก็ทัดร้านค้าต่างๆนั่นน่ะยายเจ้าจะไหนว่าบ่บอก
แม่นแม่นนั่นล่ะเออหลังร้านนั่นน่ะ ติดกับซุ้มกาแฟนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
ว่างานเฮ็ดบุญ
ผู้ชายผู้หญิง
อิหยังนี่ล่ะบุญ
คนตายบ่
แม่นครับเพิ่นเฮ็ดบุญพร้อมมาซั่นว่า
ตายเฮ็ดบุญพร้อม ผู้ชายเด้
บ่เฮ็ดบุญนี่ น่าสิเฮ็ดนำก้นจังซี่แหม
ผู้ชายเป็นว่าตาย
จักเดียว ผู้ชายคือแม่ยิงวุ่น เนี่ย เออลูกเต้าเฮ็ดบุญกระดูกว่าซั่นว่า ก็นั่นล่ะเฮ็ดบุญกระดูกนั่นผู้ชายคือผู้หญิง แม่หญิง
ผู้ชายนั่นมันล้มตายมันจะบ้านนอกมันตาย
เอาทีนี้หันมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งของหน้างาน จอดแล้วครับ สองนักขุด ปาการแล้วก็ปาเจาะ หนองน้ำบ้านขวาว ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบียร์น้อยนี่รับบทเป็น เด็กออยเลอร์ แล้วก็ เฝ้ายามอยู่ที่นี่
การช่วยนะ
ปากเลย
มาแล้วครับ
ควักมือก็มีแต่คนหูหนวกพวกควักมือนี่
ฟังดียัง
<laughs>
พอ
เออคนเขาต้องมีแต่ตัว
อยู่นำกันสองคนนี่ก็ให้กันอยู่เบิดมือเลยติ <laughs> นี่ครับ อยู่กลางหนองน้ำสองคันนี่ก็ แหมได้ยินแต่เสียงอยู่สองคนนี่แหละ
ปล่อยมันตายเพราะดูเดือดเลย
โอ้มีแต่ขี้ดินเลยวะ
ไหนไอ้ของคนนี้สามตัวแฟนผมที่บอกไว้ว่า
โอ้
แค่หกของ
ตัวน้อยที่ก็ตัวนั้นเด้
มานกกันนะ
ไหนตัวใหญ่เองไงบ่
ใหญ่ก็ดีน้อยหนึง
บ่เออ
ก็ผู้ขี้เกียจนี่แหละ
พ่อใหญ่ เด็กอยู่ข้างล่างนั่นมัน
เผาเผา
เป็นของพ่อใหญ่บอก มันเด็กอยู่ข้างล่าง
แข่งหยัง
โอ้ยปลาเกียดสีเทา
บักลานี่เป็นไผนี่ฮะ
ยังครับ
เป็นไผ
ก็เลยเซน้ำ
เป็นลูกไผ
เป็นลูกที่พ่อพุ่มครับ
เตี้ยโอ้ลูกอีพ่อพุ่มบ่ดิโอ้ลูกเสียพุ่มใหญ่ปะนี่ติ ลูกคนน้อยหรือลูกคนใหญ่
คนใหญ่ครับ
อ๋อ
นี่คนหนึงเป็นน้องคนเล็ก
ยุบปอใดแล้ว
ป.4ครับ
ป.4อ๋อ นี่ลูกชายเสียภูมินะเนี่ย
ลงคู่ทางปลาต่าง
<laughs>
รถไฟลงคู่ทาง
เต้นเหรอเต้นเนาะ
พอมีการคุยอีกว่าอยู่ทางเทิงได้ปลาอันอยู่ทางใต้บ่ได้ปลา
<laughs>
มีการคุย
บ่มีปลานี่แหละ
ดอกที่ผายเลย
คันบ่ตักให้มันเคยได้บ่
มืออื่นเริ่มจากทางไหนมืออื่น
ได้โอ้
เริ่มไปจากนี้เฮ้ยจะไปเริ่มพุ่น
หน้าบึ้งเด้เครียดกับผัวติ
ฮะมืออื่นจะเริ่มไปจากนี้เฮ้ยไปเริ่มพุ่นข่อยจะได้วางแผนถือ คันเจ้าสิไปเริ่มพุ่นข่อยมาแต่เช้า
บ่ทันฮู้ ไปทางใดครับ
หน้างานเนี่ย โซนนี้เนี่ยปลอดภัยนะครับ จะอันตรายอยู่โซนนู้นแหละ
โซนพุ้นมีแต่ระเบิดเด้อทางพุ้น
แม่นแล้ว เจ้าของไปขุดไว้เนาะ
เจ้าจะไปมาง่ายเด้อ
หลุมเก่าตัวนี้
เราเบิดต้นตาลหลายต้นแล้วเด้
หลุมเก่า
เออ ป๋าจอนี่แล้ว ต้นตาลกับเพิ่นนี่เป็นของคู่กันนี่ <laughs> อยู่ตะกี้อยู่นั่นนี่จักต้นเหรอ
หลายต้นแล้ว
เออ เป็น 10 พู้นแล้ว
เข้าไปบ่ได้
ก็ขุดเจอหันอยู่ต้นตาล
เอาเบียร์
จะได้เจอกระจก หลายหมอง หลายหมองเอ้ย ที่ไหนก็ต้องมีนะเอา
เบียร์ไปซื้อเบียร์มากินน้ำเบียร์ปะ
นอนอยู่นี่เบิดทุกคนบ่ ให้เจ้าไปนอนบ้านติ
นอนนี่แหละ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ
โอ้ยเนาะ
บักเบียร์น้อยมันกวนตีนเจ้าบ่
ฮะ
เบียร์น้อยมันกวนตีนเจ้าบ่
กวน กวนซุมื้อเลย เตะซุมื้ออยู่
เตะ
ใครแน่ก็บักช้างมันบ่เหม็นกุย ได้อาบน้ำ
บักช้างเหม็นกุยติ
เออ ได้อาบน้ำซุมื้ออยู่นี่
โอ้ เจ้าไล่อาบน้ำซุมื้อเลย
เออ
เออ เจ้าอยู่ เอามันอยู่นี่แหละคัน
เอ้า ก็แม่นไปกองทรายข้างในนี่ ข้อยก็ไปอยู่ข้างในว่ะ ข้อยบ่อยู่ข้างนอก
เออ
อ๋อ สิไปเฝ้ากองใน
เออ ทีนี้ได้เฝ้าแท้กองใน พอย้ายจากนี้ไปก็อยู่กองในละ
เอาปกติอาช้างเฝ้ากองในบ่แม่นติ โอ้ สิสลับตำแหน่งกัน
ให้บักช้างมาอยู่นอก บักช้างมาตัก
อยู่ข้างนอกมาตักทรายนำ
อ๋อ โอเค โอเค
เจ้าของรถเขาว่า กลับไปจากนี้ต้องไปซักเบาะ
<laughs> บักช้างขึ้นครับ <laughs> สมมติเราเปิดกระจก เปิดประตู